สวัสดีค่ะมาเปิดช่อง channel VV ออนทัวร์นะคะ เดินถึงไหนแล้ว
ไม่วิ่งแซงพระนะคะพี่ผู้หญิงไม่วิ่งแซงพระนะคะ ไม่เหยียบเงาหลวงปู่นะคะ
เดินอ้อมไปอ้อมไปทางขวานะคะ ค่ะ
ออกขวาหน้ารถตู้ได้เลยค่ะออกขวาหน้ารถตู้ได้เลย
ค่ะน้ำแกะไปเป็นน้ำสิริมงคลได้นะคะ
ยกน้ำขึ้นเลยค่ะยกน้ำขึ้นเลย น้ำแพ็คเดียววางไว้เลยค่ะน้ำแพ็คเดียววางไว้เลยนะ
โอ้โอ้ไปแล้ว ค่ะพวงมาลัยเก็บบูชาได้นะคะ เนนเอาใหม่ หาแมสให้เนนใหม่ เอาแมสให้เนนหน่อย
เรียน แมทเดียว เดินเอาไปให้ครับ
ค่ะ ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ
พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านได้เลยนะคะ น้ำไปใช้แก่ได้นะคะเป็นสิริมงคลนะคะ ที่เหลือวางไว้เดี๋ยวเมียสาวมาเก็บค่ะ น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะพวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านได้เลยจ้า ยกน้ำขึ้นเลยนะคะ ยกน้ำขึ้นเลยด้านหน้ายกน้ำขึ้นเลย
ถึงหน้าบริษัท ทรัพ
น้ำในแพ็คแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ
ย์ทวีอิเล็กทรอนิกส์
ยกน้ำค่ะ ยกน้ำไม่รอเลย น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ น้ำในแพ็คแกะได้เลยนะคะขวดสองขวดแกะได้เลยจ้า
ถึงหน้าบริษัททรัพย์ทวีอิเล็กทรอนิกส์
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำในแพ็คแกะได้เลยนะ
ดอกไม้พวงมาลัยเก็บไปไว้บูชาได้นะคะน้ำเก็บเป็นน้ำสิริมงคลได้นะคะ ค่ะพวงมาลัยดอกไม้เก็บไปไว้บูชานะคะ
พวงมาลัยกลับไปบูชาที่บ้านได้เลยนะคะ ยกน้ำขึ้นถวายเลยค่ะ ยกน้ำขึ้นถวายเลย
ค่ะน้ำแกะไปเป็นน้ำสิริมงคลได้นะคะ
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ น้ำในแพ็คแกะได้เลยนะคะ
ทันไหม ไม่เป็นไรหรอก
โอเคค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง VV ออนทัวร์ ด้วยนะคะ สาธุสาธุสาธุค่ะ